ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าในช่วง สามสิบ วันสุดท้ายของการเลือกตั้งนะ
ค่ะ
พลังประชารัฐเขาปรับแคมเปญหาเสียง
ใช่แล้วก็ป้ายอะไรต่างๆ
ในเขตกรุงเทพเฉพาะเขตกรุงเทพ
ถูกต้องเขตเมืองเขตกรุงเทพ
ไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัด จะปรับเปลี่ยนตามแคมเปญนี้ด้วยหรือไม่
ค่ะแต่เราเห็นในกรุงเทพ
ไปดูป้ายหาเสียงในเขตกรุงเทพของผู้สมัครพลังประชารัฐกันสักนิดสิครับเริ่มจาก
ค่ะ
ป้ายที่หนึ่ง
อืม เป็นป้ายหาเสียงนะคะของพรรคพลังประชารัฐก็จะเห็นรูปผู้สมัครนะคะเคียงคู่ถ่ายรูปคู่กับลุงตู่ค่ะ
คือพัฒนาการของป้ายหาเสียงของผู้สมัครในกทมของพลังประชารัฐมันมีอยู่สามช่วง
ค่ะ
ช่วงแรกก็จะเป็นภาพของผู้สมัครเดี่ยวๆเดี่ยวๆ
คนเดียวตอนยังไม่มีแคนดิเดตนายก
ในช่วงที่สอง ในช่วงที่สอง ไปที่ไปแช่ที่ภาพเลยจะไม่ดีกว่าเลยครับ
อืมพอช่วงที่สองเป็นไงคะ
นะฮะ เออเอาภาพอื่นดีกว่าฮะ
เริ่มมีลุงตู่เข้ามาหรือยัง
เอาภาพอื่นดีกว่านะฮะเอาภาพเมื่อสักครู่ก็ได้ที่มีหมายเลขสองนะฮะ
อืม อ่ะ อ่ะมาแล้วค่ะ
แช่ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับพัฒนาการช่วงแรกป้ายหาเสียงจะมีผู้สมัครคนเดียว
ค่ะ
ช่วงที่สองเราจะเห็นการเอาภาพของลุงตู่ไปใส่ประกบกับภาพของผู้สมัคร
ค่ะ
แล้วก็ ล่าสุดก็ก็น่าจะเมื่อวานหรือว่าเมื่อวันซืนมั้ง
ค่ะเพิ่งปล่อยออกมาอืม
วันสองวันเนี้ยวันสองวันเนี้ยในช่วง
ค่ะ
สี่ห้า วันสุดท้าย สามสี่ วันสุดท้ายของการเลือกตั้งเนี่ยเราจะได้เห็นเวอร์ชันที่สามก็คือป้ายเดิมแต่มีสติกเกอร์ไปคาด
มีสติ๊ก ใช่ค่ะ คาดตรงกลาง
อยู่กลางป้าย
ใช่ข้อความว่า
มีข้อความว่า
เลือกความสงบจบที่ลุงตู่
ไปดูป้ายที่สองนะครับมีป้ายที่สองใช่ไหมครับเอาละครับ
ค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นภาพผู้สมัครกับลุงตู่นะคะแล้วก็มีเป็นเนี่ยแหละมีค่าตรงกลางว่าเลือกความสงบจบที่ลุงตู่
เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน อ่ะไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับ
นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้ก็เช่นกัน เลือกความสงบจบที่ลุงตู่คำถามก็คือคนกรุงเทพซื้อไหมซื้อไม่ซื้อ
มา อ่า อืม
แคมเปญนี้ใช้ได้เฉพาะคนกรุงเทพหรือรวมถึงคนในเขตเมืองของต่างจังหวัดด้วย
ต่างจังหวัดหรือเขตเมืองด้วยอืม
ในเขตต่างจังหวัด แคมเปญอื่นหรือไม่ไม่ทราบ
ค่ะ อืมแต่เราเห็นในกรุงเทพค่ะทุกป้ายบนท้องถนนจะมีเนี่ยแหละค่ะมีมาแปะสติ๊กเกอร์ตรงกลางแบบนี้เพิ่มเข้ามา
ถามว่าซื้อไม่ซื้อ
ค่ะซื้อไหมคะ
ไม่แค่นั้น
คุณดนัยซื้อไหมคะ <laughs>
ไม่แค่นั้นนะไม่แค่นั้นนะ
เออ
ในช่วงห้าวันสุดท้ายยังมีการ ทำคลิปลุงตู่เปิดใจ
ค่ะ
น่าสนใจนะน่าสนใจคลิปลุงตู่เปิดใจยิ่งออกมาในช่วงห้าวันสุดท้ายแล้วก็รัวๆเลย
อืม ใช่เปิดกันรัวๆดูกันรัวๆไปดูกันไหม อ่ะเชิญค่ะ
ผมขอใช้โอกาสนี้เพื่อเปิดใจกับพี่น้องประชาชน ผมยอมรับว่าในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา อาจจะยังมีข้อบกพร่อง อาจจะมีที่ไม่ถูกใจสงสัยอยู่บ้างนะครับ ของพี่น้องประชาชน แต่ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมทำคือความถูกต้องสำหรับประเทศนี้ และพี่น้องประชาชนทุกคน แต่ในข้อบกพร่องนั้น ผมนำมาเรียนรู้ปรับแนวทางในการบริหารการประเทศมาตลอดเวลานะครับอย่างต่อเนื่องพร้อมที่จะแก้ปัญหาความยากจนปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับจากสิ่งที่เราได้ทำไว้ถ้าไม่ลงทุนสิ่งต่างๆมันก็จะเหมือนเดิมไม่ว่าจะการค้าการเกษตรการค้าปลีกต่างๆเหล่านี้ต้องทำให้เข้มแข็งขึ้นผมจะทำต่อไปนะครับเพื่อจะสร้างรากฐานให้กับประเทศ
อันนี้ละกันประมาณนี้ละกัน
ให้กลับมาแข็งแกร่ง และมั่นคง
ประมาณนี้ละกันนะครับ
ตอนนี้นั้นผมมั่นใจว่าพร้อมที่จะ
ว่ากันที่จริงก็ยิงมาหลายคลิปแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่คลิปนี้ยิงออกมาในในจังหวะห้าวันสุดท้ายแล้วก็จั่วหัว
ต่อยอด จาก ไว้ ความมือของพวกท่าน
เปิดใจลุงตู่ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
ที่จะสร้างโอกาส ต่อยอดเศรษฐกิจของเรา
มันมี
ให้อุดมสมบูรณ์เพื่อความมั่งคั่งของพี่น้องประชาชน
มันมีวลีมีวาทกรรมทางการเมืองที่ต้องถอดรหัสเช่นห้าปีที่ผ่านมาอาจยังมีข้อบกพร่องแต่ยืนยัน
ในฐานะ ที่รับการเสนอชื่อ เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
แม้ไม่ถูกใจแต่ยืนยันว่ามันถูกต้องก็
ผมขอสัญญานะครับกับพี่น้อง
อืม
แล้วแต่ก็แล้วแต่จากนั้นก็ speaking
ประชาชน ว่าเราจะก้าวหน้าก้าวไกลและก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกัน
สิ่งที่ สิ่งที่ผมอยากจะตั้งเป็นประเด็นก็คือ ในแวดวงการเมืองเขาก็พูดกันเยอะนะ
สังคมไทยต้องยึดความ มั่นคง ยึดถือกฎหมาย
มี
และการสร้างความปรองดองให้เป็นเสาหลัก
มีคนกลุ่มหนึ่งทำตัวเป็นสไตลิสต์
ประเทศไทยเราทุกคน
อืม
พยายามที่จะเข้าไปฟอกภาพลักษณ์ของนายกลุงตู่
จะมาประสานมือร่วมกันได้ ในวันอาทิตย์ที่
อืม
ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ค่ะ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เยอะว่าสิ่งที่นำเสนอออกมาอย่างที่เห็นในคลิปอย่างนี้
พบกันนะครับ เราจะตัดสินว่า อนาคตของประเทศไทยจะเดินไปในทิศทางใด
มันเป็นตัวตนแท้ๆของลุงตู่หรือไม่
ขอย้ำว่าเป็นหน้าที่ของผม และพวกเราทุกคน
มีคนเขาก็วิจารณ์นะว่า
ที่จะร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้เพื่อให้เยาวชนของเรา
ถ้า ถ้าไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย
ลูกรุ่นหลาน
มันจะมีมุมกลับนะ
อนาคตที่เต็มด้วยโอกาส
ใช่แล้ว
จะถูกจะถูกวิจารณ์ว่ามันเฟกนี่หว่า
ความฝัน และทางเลือกที่เป็น ขอยืนยัน
อืมก็มีนะได้ยินบ้างนะ
เมื่อไหร่ทางการเมือง
คนรุ่นใหม่
เกิด feeling
ของเรา
ว่าเฟก
รู้สึกว่ามันเฟกขึ้นมาเนี่ยมันเสียหาย
เออหรือมันถูกตกแต่งขึ้นมา
มันเสียหายคือ มันไม่จริงมันปลอมๆมันพลาสติก
เออมันไม่ใช่ตัวตน
มันไม่ใช่ตัวตนอ่ะ
เอ้ย มันดูไม่ใช่ลุงตู่เนี่ย เราจะได้ยินคำนี้เยอะ
เมื่อ ผมบอกแล้วไงว่าการเมืองเป็นเรื่องของความเชื่อความเชื่อเป็นเรื่องของความรู้สึกถ้ารู้สึกว่ามันเฟก
ค่ะ จบเลยนะ
ถ้ารู้สึกว่ามันปลอมๆมันไม่จริง
มันจบเลย มันเปลี่ยนไม่ได้
เขาจะไม่สนใจเนื้อหาสาระที่คุณนำเสนอเลย
เขาไม่ฟัง
ทุกอย่างจบอ่ะ
ใช่
ในโอกาสนี้เปิดใจ
มันไม่ใช่ตัวตนเขานี่
คือเขาสัมผัสเขาดูปุ๊บ
ดูมันเฟกมันเป็นความรู้สึก
ยอมรับว่า
ใช่
ความรู้สึกก็โยงกับความเชื่อความเชื่อก็โยงกับเรื่องของการเมือง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่อยากจะสื่อสารนะ เขาจะไม่ไปถึงจุดนั้น
สงสัย
นี่คือคือสิ่งที่อยากจะกลับเรียนนะ
ว่า ของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ เราโปรโมทโค้งสุดท้ายให้กับพลังประชารัฐพลังประชารัฐหรืออย่างไรเราก็ยังยืนยันอยู่เสมอว่าเราเป็นกลางเราไม่เป็นกลางแต่เรามีความเป็นธรรม
อืม เราก็ทำหน้าที่ของเรา ใช่ค่ะ
มีความเป็นธรรมให้กับทุกกลุ่มความคิดทุกขั้วการเมือง
อ่ะ น้อมรับบางคนบอกว่าเราเฉลี่ยลุงตู่ก็แล้วแต่นะคะ
เอาก็แล้วแต่
น้อมรับแล้วกันนะคะ
ก็แล้วแต่
ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดได้ค่ะ
ก็แล้วแต่
อืม
อยากด่าพวกผมก็ด่ากันไปเลย ด่าให้ถูกคนด่าให้ถูกรายการหน่อยก็แล้วกันแยกแยะหน่อย
ค่ะ แยกแยะหน่อยอืม
แยกแยะหน่อยนะ
อ่า
ผมเอาคลิปนี้มานำเสนอเพื่อบอกให้เห็นความเคลื่อนไหวของสุดท้ายของพลังประชารัฐ
ค่ะ
ขณะเดียวกันผมก็ชี้ประเด็น
อืม
ขณะนี้ในแวดวงการเมืองเขาวิจารณ์กัน วิจารณ์ว่าพยายามที่จะฟอกภาพลักษณ์ของลุงตู่แบบนี้ออกมาอย่างเงี้ย
อืม
มันใช่หรือมันไม่ใช่ในทางการเมือง
อืม
เพราะว่าขณะนี้มันเริ่มมีบางซุ้มเสียงจากคนบางกลุ่มมันมันเฟกดีกว่ามันไม่ใช่ตู่
เออ มันไม่ใช่สไตล์ พอออกมาแบบนี้คนก็จะไม่ค่อยรู้สึกจะเชื่อหรือจะอิน
มันไม่ใช่ ผมเราเพียงแค่เอามาบอกว่าสะกิดว่า
มันมีแบบนี้นะ
ถ้ารู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันเฟก สาระที่จะนำเสนอไปในทางการเมืองมันล้มเหลว
นั่นแหละ
ก็เท่านั้นแหละ
เท่านั้นเอง อ่ะ
เหนื่อยใจจังเลยอ่ะพอ
อืม